ว่าถนนไม่ดีเพราะอะไร อ่า
เดินแค่
คือส่วนนี้เราอยากได้เร็วๆนะเพราะความ ความเดือดร้อนของประชาชนครับเราก็ไม่อยากให้
ค่ะและการทำ
เสียหายไปก็เออเราก็อยากจะได้สะพานครับ คืออยากให้เป็น
แบบรถมันแคบแล้วทีนี้มันก็จะจะมันเกี่ยวกันเกี่ยวเกี่ยวแล้วจะชน
ทั้งหมดเนี่ย บนทางหลวง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับดิฉันชนิดนันท์ปุณณนิธิในรายการสถานีปฏิรูปกฎหมายนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเราก็มีการปฏิรูปมีการคุยกันเรื่องของการปฏิรูปไปหลายเรื่องแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระจายอำนาจ เรื่องของสวัสดิการสังคม เรื่องของความเสมอภาคทางเพศ เรื่องของหลักประกันทางธุรกิจค่ะแต่อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้สำคัญมากค่ะ คือเรื่องของกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าโครงการใหญ่ๆหลายโครงการทีเดียว เรื่องเหล่านี้มีน้อยมาก หรืออาจจะแทบไม่มีเลย หรือกระบวนการอาจจะไม่ถูกต้องนะคะ อย่างเรื่องของการสร้างโรงไฟฟ้า การสร้างท่าเรือ หรือการสร้างแหล่งขุดเจาะน้ำมันในชุมชน กระบวนการรับฟังความเห็นจากชาวบ้าน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในตรงนี้ค่ะ อาจจะไม่ถูกต้องตามขั้นตอน และอาจจะส่งผลกระทบกับชุมชนได้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะ รัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบเจ็ด ที่ระบุถึงเรื่องของกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ควรจะต้องมีการปฏิรูปเพิ่มเติม เพื่อให้กฎหมายสามารถที่จะยังประโยชน์ให้กับชุมชนอย่างแท้จริงอย่างไร เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะ เราจะได้มาติดตามประเด็นนี้ค่ะ ความสำคัญของกฎหมายในข้อนี้ และแนวทางขั้นตอนตอนนี้จะสร้างประโยชน์อย่างไร และไปถึงไหนแล้ว ช่วงหน้านะคะ เราจะมาพูดคุยกับอาจารย์ไพโรจน์พลเพชรค่ะ ท่านเป็นกรรมการปฏิรูปกฎหมายนะคะ ที่ดูแลด้านการปรับปรุงและพัฒนากฎหมายที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พักสักครู่ค่ะ